ครั้นเมื่อรัชกาลที่1ท่านปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ตอนนั้นเนี่ยท่านตั้งราชวงศ์จักรีขึ้นมาปกครองบ้านเมือง ท่านต้องการสร้างราชธานีแห่งใหม่ ราชธานีแห่งนี้อยู่ที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณเมืองบางกอก ตั้งชื่อว่าราชธานีนี้คือกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือกรุงเทพมหานครในปัจจุบันนี่แหละ พระองค์ต้องสร้างพระบรมมหาราชวังขึ้นมาเพื่ออะไรก็อย่างที่เราเล่าไปเลยเป็นศูนย์กลางการปกครองเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์พระราชวงศ์เป็นที่ประชุมขุนน้ำขุนนาง รวมถึงเป็นที่ปรึกษาข้อราชการต่างๆด้วยอันนี้เห็นได้ชัดเลยนะว่าพระบรมมหาราชวังมีความสำคัญมากๆเหมือนกับทำเนียบรัฐบาลในยุคนั้น โดยพระบรมมหาราชวังเนี่ยสร้างขึ้นริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงข้ามกับกรุงธนบุรีเดิม พระบรมมหาราชวังเนี่ยใหญ่โตโอ่อ่ามากเพราะสร้างบนเนื้อที่ที่มากกว่า150ไร่